อยู่ไม่ได้นะครับห้องนี้ก็เรียบร้อย ผุหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าไปได้ไหมล่ะตรงนี้มีน้ำเนี่ยช่างหนุ่มย้ายบ้านอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับคลิปนี้ <laughs> เนื่องด้วยนะครับคลิปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าน้ำเข้าบ้านที่ผมมาเช่าพักอาศัยอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ห้องนอน อ่าลูกชายมาพอดีเลย คุณสวัสดีครับ เป็นไง ตอนมันเข้ามาทำอะไรอยู่
เล่นเกมครับ
โอ้เล่นเกมน้ำถึงพื้นเลยเหรอทำให้เกิดอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอะทำงานข้างนอกซะส่วนมากนะครับกลับมาเนี่ยข้าวของเสียหายหมดเลยนะครับตอนนี้ช่างหนุ่มก็ย้ายบ้านอีกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวพาเข้าไปดูสภาพข้างในบ้านตอนนี้ขนของออกจะหมดแล้วนะครับ เกือบจะหมดแล้วก็ว่าได้นะครับตอนนี้เหลือชิ้นงานใหญ่ซึ่งเป็นที่นอน นะครับ ตอนนี้เจนอยู่ไหนอ่ะเจนเจน นี่คุณผู้ชมตอนนี้เจนนะครับราตรีกำลังเก็บกวาดบ้านนะครับเก็บกวาดบ้าน ให้เจ้าของบ้านมามา ตามมาดู นี่นะครับ ห้องนี้ก็เรียบร้อย คือผมน่ะขนย้ายอยู่เอ่อ สองวันแล้วนะครับก็หลายเที่ยวอยู่ประมาณ สามถึงสี่เที่ยวนะครับอ่ามาห้องนี้ ห้องนี้ถ้าได้ดูก่อนหน้านั้นนะครับเป็นห้องนอนของเจ้าโฟนนะครับ ตรงนี้ก็น้ำเข้านะครับ อันนี้คือห้องนอนลูกชายนะครับ
เมตร
น้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห มันเข้าตรงนี้ก่อนเลยเหรอ หรือยังไงหรือมันอ้อมมาจากตรงไหน
น่าจะทะลุซุ้มไม้ออกมาเนี่ย
แล้วก็มาหลังครัวนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัว ตรงนี้ก็น้ำเข้า อันนี้คือห้องห้องครัวนะครับ หมดกันเลยโอ้โหไม่อยู่บ้าน อันนี้คือสภาพห้องครัวนะครับ นะครับคือตอนนี้เรา จะย้ายไปที่ใหม่นะครับตรงนี้เป็นติวานนท์ยี่สิบห้าแยกสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วเราจะย้ายไปไหน หมู่บ้านพฤกษาสาม ไกลเลย หนีไปไกลเกือบเกือบสามสิบกิโลนะครับคุณผู้ชม ไว้ไปดูที่ใหม่กันนะครับผมว่าจะมีสภาพหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูรถตู้ที่ขนของเที่ยวมันยังเหลืออีกสองเที่ยวนะมันเหลือแต่ของชิ้นใหญ่ไปไปดูรถตู้กัน ในช่วงที่ผมย้ายบ้านเนี่ยพี่น้องก็ยังสั่งของอยู่ตลอดนะครับก็ยังส่งทุกวันนะครับก็คือย้ายบ้านไปแล้วก็แพ็คของไปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยยังเหลือจักรยาน มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถเก๋ง อีกคันหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราใช้คุณปู่รถตู้หัวจรวดสนิมคันนี้ขนสัมภาระอยู่ มาโน่นข้างในนะครับก็เที่ยวหลังๆเนี่ยก็จะเป็นพวกโต๊ะตู้เตียงนะครับนี่คุณผู้ชม ผุหมดเลยเนี่ย เนี่ยครับเตียงอันนี้เพิ่งซื้อมาตอนย้ายบ้านนะครับ ก็ผุส่วนที่มันจมน้ำนะครับแล้วก็ยังเหลือเป็นแอร์คอมเพรสเซอร์โน่น อันนี้ขายต่อนะครับแต่ว่ามีพี่น้องซื้อไปแล้วกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เอ่ออุตส่าห์เป็นธุระ ให้แล้วก็ยังเหลือนี่ ที่จะต้องย้ายก็เป็นตัวกล่อง Wi-Fi นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คือจะย้ายใหม่ตอนนี้ กล้องวงจรปิด <laughs> มันสับสนอยู่เฮ้ยเขามาทำอะไรกันวะ <laughs> นะครับตอนนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง สัมภาระก็สัมภาระก็มีบ้างนะครับ นะหันกล้องมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้านใหม่บ้านพักใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเส้นทางด้วยนะครับผมระหว่างทางที่ที่เราขับรถไปเส้นทางจากติวานนท์ไปสู่เอ่อ
ปรึกษา
พฤกษาสาม <laughs> ลืมทุกทีเลยพฤกษาสามนะครับจะมีเส้นทางยังไงบ้างแต่น่าสนุกครับคุณผู้ชมมีแต่ทุ่งนาและน้ำหนีน้ำจะไปเจอน้ำต่อหรือเปล่าไปดูกันครับ ไม่แอคโค หมู่บ้านเข้าได้หลายทางมาก มานี่ประมาณห้าหรือหกเที่ยว เอ่อเข้าแต่ตาม จี พี เอส ไป ถ้าไม่มี จี พี เอส เข้าหมู่บ้านตัวเองไม่ถูก <laughs> อันนี้ก็มาเส้นทางใหม่อีกแล้ว เข้าได้ทุกทางเลย
ถ้าเขามาทำเป็นร้านอาหารที่แบบเป็นเป็นในนั้นน่ะ ดีนะนะคนมานั่งเยอะ บรรยากาศได้
หมู่บ้านพฤกษาสามเนี่ยเข้าได้หลายทางมากๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าทางลัดแล้วก็เข้าท้ายหมู่บ้านเพราะว่า บ้านหลังที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ช่วงกลางหมู่บ้านเราไม่จำเป็นต้องเข้าหน้าหมู่บ้านก็ได้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาลัดทุ่งตรงนี้ไป
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เลียบคลองโต๊ะใหม่
เรียบคลองโต๊ะใหม่อ่าไม่ใช่โต๊ะเก่า เดี๋ยวเราไปดู น้ำตามข้างทาง อุ้ยมีร้านขายอุ้ยเช่าพระ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเลียบคลองโต๊ะใหม่
นี่ไงเนี่ย นี่แหละเรียบคลองโต๊ะใหม่นี่แหละ อันนี้เลยเหรอ เอ้ยหรือโน่น หรือนี่ นี่แหละเอาเลย น่าจะนะ ไม่พลาดนะหรือว่าคลองโน้นนะ
อันนี้เลย
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยผิดอ่ะไม่
ถูกแล้ว
ผิด
ไม่เป็นไรมันไปต่อกันได้
<laughs> This is great banter. It really is.
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
นั่น ผิดจนได้ มันไม่จะมีไม่มีสะพานข้ามคลองด้วย เห็นไหมไม่ไม่เข้าสู่โต๊ะใหม่เลย
เข้าสู่โต๊ะเก่าแทน
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อ่ะอ่ะไปได้ไปไปไป ไปได้อยู่ไม่ต้องกลับเดี๋ยวมันก็หากันเองแหละ
ไป ไปไปไป
ถือก่อนกลัวมันไอ้นี่เทนี่ก่อน
นนดูแม่น้ำนนขึ้นสูงแค่ไหนนน เนี่ยมีแต่คนมาตกปลา ตามข้างทางเนี่ยครับ น่าจะปลาเยอะนะดูจากผู้คนที่เขาหาปลาอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเจ้าเนี่ย ได้เยอะไหมครับปลา
อ๋อเขามองเราด้วยอ๋อเขาได้ยินแน่เลย
เหรอ เฮ้ยข้างหน้าไปได้ไหมเนี่ย
อืม
เขาค่อยเอาน้ำออกเฉย
เดี๋ยวดูก่อน
ดูดิครับยายเอ่อเขาสูบน้ำกันแบบเต็มพื้นที่เลยนะ โอ้ เอาน้ำออกจากบ่อ เฮ้ยแล้วข้างหน้าไปได้ไหมนะ
ข้างหน้า มันล้นเลยนะ
โดยช่างหนุ่มเราถึกอยู่แล้ว
เฮ้ยไปได้เหรอ
ได้
แต่มันก็ต่ำอยู่นะพอ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เออ
จริงเหรอ โอ้โหดู เราหนีน้ำเรามาจมน้ำหรือเปล่า
ไม่ได้ได้ได้มันต่ำ
อ๋อนี่ไงมันเห็นเส้นทางอยู่
ดูข้างหน้า
โอ้โห หนีจากน้ำท่วมมาเจอน้ำอ่วม โอ้โหธรรมชาตินนนก เฮ้ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้ นกมันโฉบไปน่ะ ไอ้ปลาช่อนอยู่ข้างล่างอะโดดใส่มันอะ ได้ได้ขนหางมันมาเส้นหนึ่ง
โอ้
แจ๋ว ดูนะครับเส้นทางธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ดูดิปลาน่ะ เฮ้ยหน้ามาตกอ่ะ
เอาไอ้นี่เข้าเอาไม้อะไรมากั้นทำไม
ไม่รู้
ดราม่าแน่ดราม่าแน่ตกปลา
กั้นไม่ให้นี่มันออกอะเนี่ย
ที่จริงเส้นทางที่เราจะไปมันอยู่ฝั่งโน้นนะ โต๊ะใหม่นะอันนี้โต๊ะเก่านี่แหละเอาเลย น่าจะนะ ไม่พลาดนะหรือว่าคลองโน้นนะ
อันนี้เลย
จริงเหรอ
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เนี่ยมีเครื่องสูบน้ำเลยอีแท็ก ว้าว
อ๋อพ่อไหนบอกกันว่ามันไม่มีแตงไง
<laughs> นี่ครับเรามาโผล่กลางหมู่บ้านเลย เราไม่ต้องเข้าหน้าหมู่บ้านนะครับ
แล้วบ้านหลังนั้นขายไหม
ไม่ขายน้ำน้ำคลอง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านพฤกษาสาม ซอยสามสิบแปด แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นี่นะครับพฤกษาซอยสามสิบแปดมีต้นไม้อยู่หน้าบ้านนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหน จะเข้ามาหานะครับ นี่นะครับซอยสามสิบแปด มีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน บ้านหลังนี้นะครับบ้านประตูหลังสีอะไรไม่รู้เนี่ย
สี
สีน้ำเงินฟ้าฟ้า
ม่วง
ขอขอตัวกลับรถแป๊บนึง
อืมน้ำท่วม
น้ำมันก็เริ่มมานะครับ
แต่บ้านเราไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านเราสูง
มาถึงแล้ว
จริงเหรอยังไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งจะย้ายมาเนี่ย
จริง
เดี๋ยวไปดูที่พักอาศัยใหม่กันครับ แต่ดูหน้าบ้านดูสิ น้ำก็เจิงอยู่นะ แต่ถามหลายคนแล้วครับว่าแถวเนี้ย ซอยซอยนี้ไม่ท่วมนะครับอาจจะมีแบบเต็มถนนอยู่แต่ว่าไม่เข้าในตัวบ้าน ช่วงนี้มรสุมเข้าเนี่ยครับ ด้านบนลงไปก่อน ถึงแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันไป
อ่ะไป เข้าไป
นี่นะครับเดี๋ยวดูบ้านเลขที่ก่อน บ้านเลขที่สี่สิบหกทับสาม หนึ่งสามแปดสาม
โอ้โหนี่คือเราจะไม่สงวนที่เลย
ไม่
<laughs>
นี่นะครับ ข้าวของเนี่ยยังขนลงมาเขื่อนอยู่เลยนะครับคือขนมา แต่ยังเก็บไม่เข้าที่เข้าทาง
ไม่เห็นมีลูกศร ไม่เห็นมีอะไรเลย
การ์ดแบบยังไม่ตื่นเนี่ยครับของส่วนหนึ่งที่ เป็นของที่เราขาย ก็ขึ้นชั้นหมดแล้วนะครับเหลือแต่ ของที่ไม่ไม่ใช่ของขายก็คือเป็นพวกเตียงตู้อะไรอุปกรณ์ แต่กล้องเป็นไรเนี่ย
เจ้าเจ้าเจ้า
เนี่ยครับ ไปดูห้องห้องน้ำ เนี่ยพาทัวร์เลยนะ นะครับก็สะอาดสะอ้านดีนะครับมาดูห้องครัว ตรงนี้มีน้ำ ตรงนี้มีน้ำน่ะ เนื่องจากเนี่ยดูข้างบน มันหยดลงมาจากตรงเนี้ยเวลามีฝนตก มันเหมือนอุ้มน้ำอยู่เนี่ย มันมีเหมือนเหมือนมีน้ำอ่ะแล้วมันก็ไหลลงมาตรงเนี้ยกว้างขวางอยู่ บ้านหลังนี้มีแอร์ติดให้แล้วสองตัวนะครับ แอร์ตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ แอร์สองอีกตัวหนึ่งก็อยู่ในห้องไม่ไม่ไม่เปิดในห้องนะเพราะว่ายังจัดไม่เข้าที่เข้าทางเลยเพิ่งจะขนเข้ามาใหม่
ไม่เห็นมีอันนี้เลย
นะครับมาหันกล้องมานี่ปิดคลิปแล้ว นะครับพี่น้องครับผมก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่พฤกษาสามแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนอยู่ใกล้ๆแถว ละแวกบริเวณนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับบ้านเลขที่ สี่สิบหกทับหนึ่งสามแปดสาม นะครับอ่าซอย พฤกษา พฤกษาเอ่อหมู่บ้านพฤกษาสามซอยสามสิบแปดนะครับผมเลี้ยวเข้ามาหลังที่สามซ้ายมือหน้าบ้านมีต้นไม้อีกแล้ว <laughs> หน้าซอยมีต้นไม้นะครับเนี่ยครับก็ย้ายมาที่ใหม่ก็ไม่รู้นะครับว่าก็ไม่รู้นะครับว่าที่เนี่ยเวลาน้ำขึ้นฝนตกมันจะมีการน้ำท่วมไหมนะครับออกมาจากบ้านหลังเดิมเพราะว่า เพราะว่าน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับว่า ช่างหนุ่มจะทำอะไรต่อไป <laughs> ถ้าพี่น้องอยู่แถวนี้นะครับอยากเข้ามารับของพวกยาขัดอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์ก็เข้ามารับที่บ้านได้นะครับหรือพี่น้องจะสั่งซื้อผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับหรือ ไลน์ นะครับก็ยังสั่งได้เช่นเดิมส่งของทุกวันเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มก็มาแจ้งข่าวว่าย้ายบ้านอีกแล้วในรอบสองเดือน จะจ่อมาไหนเนี่ย <laughs> สองเดือนเองนะครับคุณผู้ชมสองเดือนย้ายบ้านอีกแล้วนะครับไม่สนุกเลยนะครับ ก็มันจำเป็นที่ต้องย้ายบ้านนะครับเพราะว่าน้ำเข้าบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาแจ้งข่าวแค่นี้ว่าช่างหนุ่มย้ายบ้านอีกแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ